จังหวะนี้แหละ มาเลยค่ะ ลงไปให้หมดเลยทั้งอีเจฟทั้งอีนี่นะคะ ทุกคนประมาณนี้เลย นี่นะคะ เวลาเล่น นี่นี่ก็คือเก็บสี่นะคะ ตัวแม่ เก็บสี่แบบจึ้งๆเลย เป็นไงล่ะ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง เติมได้ทางเว็บไซต์และ ไลน์ แอดเติมเกมถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ warkyrie แห่งกษัตริยาอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะ warkyrie จะมาสอนเทคนิคกับตัวละครที่มีชื่อว่า Angela ตำแหน่ง Vanguard นั่นเองนะคะ ความยากเนี่ยระดับ สี่ ดาวนะทุกคนก็คือเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นยากมาก หลายๆ คนมองว่าแม่หนูอยากรู้จังตัวละครนี้ tier อะไรสำหรับ warkyrie ให้ tier B ไม่ก็ C นะคะทุกคนแต่มองว่า tier B นั่นจะเหมาะสุดนะคะ ไม่ถึงกับ S Meta A เลยนะคะทุกคนเพราะว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเล่นยาก damage ค่อนข้างเบาแถมไม่ค่อยถึกด้วยนะคะทุกคน อืม อ่ะก่อนรับชมเดี๋ยวจะไปแชร์เทคนิคกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง warkyrie ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของตัวแม่ตัวมัมนะคะ อ่ะทุกคนก็คือเมื่อเราบินอยู่เนี่ย เราจะทำยังไง อุ้ยพี่แทงหอกช้าจัง ทำยังไงดีก็คือใช้ melee นะคะทุกคนนี่ cancel animation cancel animation ยังไงพี่ โอ้โห ก็คือ cancel animation นะคะ ก็คือกดที่ melee เนาะ แล้วก็แทงนะคะ พยายามใช้แบบนี้ทุกคนมันจะคุ้มมาก มันจะไวมากนะคะ แบบนี้ ฟันปุ๊บ ฟันแทง ฟันแทงนะคะทุกคน โล่เนี่ย ก็คือโล่เนี่ยเอาไว้ใช้ตอนที่เราพุ่งไปนะคะ พี่จะทำยังไงเวลาใช้ skill พุ่ง skill พุ่งนะคะ ก็คือเวลาเราเล่นเนี่ย เราพยายามแบบไปหลอยหลังเนาะ เออเวลาเล่นเนี่ยคล้ายๆวูฟเวอรีนอะไรทุกคนก็คือแอบดักหรือว่าแอบไปข้างด้านหลังนะคะ แล้วก็พุ่ง พุ่งเอาไปข้างหน้าอย่างนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ตีอีกทีนึงแล้วก็ปุ๊บอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคนก็คือเราเนี่ยจะจกแทงมาหาเพื่อนนะคะ ทุกคนไม่จำเป็นต้องแบบหาวิธีจกไปด้านหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนถ้าจกไม่ได้สมมติจกพลาดอย่างนี้นะ โอ้ยจกพลาดเราก็รีบโล่เลยค่ะ รีบโล่นะคะ ทุกคนแล้วก็ restack อีกแล้วก็กลับไปใหม่นั่นเองนะคะ ประมาณนี้งงไหม ถ้าแบบอ๋อจกพลาดอ๋อจกพลาดปุ๊บ รีบเอาออกแล้วก็รีบบังโล่นะคะทุกคนเพื่อไม่ให้เสียจังหวะนะคะทุกคนแล้วก็ส่วน skill E เนี่ยสามารถลงได้ตอนไหน อ่ะสมมติ จกแทงเสร็จปึ้งปึ้ง ลงเลยลงเลยนะคะ ลงสามารถลงเพื่อ kill tank ได้เลยนะคะทุกคนเพราะว่าเพื่อนที่เล่นแทงหรือว่าเพื่อนที่เล่น support ใครที่อยู่ในบ่อเราเนี่ย บ่อศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะได้รับเลือดพิเศษด้วยนะคะ ทุกคนไม่ใช่แค่ตัวเราเนาะเพื่อนก็จะสามารถได้รับนะคะ ทุกคนส่วน ultimate skill เนี่ยไม่ต้องสอนอะไรมากนะคะ ก็คือปาในแบบว่า ปาในจุดที่ควรปาก็คือ เช่นปาใส่ ดี พี เอส ปาใส่ support อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนไม่ตามก็คือไม่มีประโยชน์นะ อืม เอาจริงๆทุกคนก็คือแองเจล่าเนี่ย มองว่าเป็นตัวที่เกือบเก่งระดับหนึ่งแต่ปัญหาคือถ้า ดี พี เอส อันนี้ย้ำนะทุกคนขอย้ำเลยนะคะ ช่อง warkyrie ขอบอกตรงนี้เลยว่า ถ้า ดี พี เอส ไม่สามารถ ปิด damage ช่วยได้แองเจล่าจะกระจอกทันที แล้วทีมก็จะมาด่าแองเจล่ากัน อันนี้เรื่องจริงนะ ต่อให้แองเจล่าเนี่ย พยายามจกแทงมา สามสิบ ครั้งละ แล้วเพื่อนไม่สามารถปิด damage tank ได้ นั่นหมายความว่า ดี พี เอส ของเราเนี่ยไม่สามารถเล่นได้นั่นเองนะคะทุกคน อืม เดี๋ยวเกมเนี้ย เกมที่กองทัพจะอัด replay นะคะทุกคนก็คือเป็นเกมที่ ทุกคนจะได้เห็นว่า ดี พี เอส ห่วยขนาดไหน และเปลี่ยนไปเป็น sup เนี่ยดีขนาดไหน ก็คือถ้าใครเล่น ดี พี เอส ไม่เลิศต้องเปลี่ยนนะคะ ไม่งั้นแองเจล่าเล่นไม่ได้ ต่อให้แองเจล่าจะเก่งมากแค่ไหนจะฮุบโฉบมากแค่ไหนนะคะทุกคน ไม่ว่าแองเจล่าเนี่ยจะแบบผลักตกไปแล้วกี่ตัว แต่ถ้า ดี พี เอส เล่นไม่ได้แบบไม่ช่วยกันเล่นนะคะ ก็ไม่สามารถเล่นได้เช่นกัน ก็ประมาณนี้สำหรับแองเจล่ามันไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ นอกจากพยายามไปด้านหลังแล้วก็โฉบมานะคะ ทุกคนนี่โฉบมา ประมาณนี้นะคะโฉบไม่ได้ก็คือโฉบไม่ได้เราก็รีบกด shift นะคะ เพื่อเก็บ stack นะทุกคนนี่ เนี่ยรีบกด cancel นะคะ แล้วก็รีบเก็บ stack นะคะ ทุกคนประมาณนี้เลย cancel ออกนะคะ ทุกคน อืม แล้วแบบว่า ตัวเนี้ยถามว่าควรโดน buff ไหมกองทัพมองว่าควรโดน buff นะ เพราะว่าเป็นตัวที่เล่นยากมากนะฮะ แบบ damage เบามากเนี่ย damage ค่อนข้างที่จะเบาเลย เบามาก คือถ้า sup heal ด้วยกันอะ heal ไม่อะไรนะ ฟันไม่ตายแน่นอน อืม คือถ้าแบบมัวฟัน sup อย่างเงี้ยไม่ตายแน่นอน เพราะ damage เบามากนะฮะทุกคน เป็นไปได้นะคะ พยายามเล่นบินบ่อยๆนะคะ ก็ประมาณบินก็ประมาณสัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วส่วนเล่นล่างแบบล่างพื้นสนามก็สัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเล่นล่างพื้นสนามก็ไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะคะทุกคน อืม นะฮะ ไม่ได้ถึกอะไรขนาดนั้นนะทุกคน ตอนเมื่อเล่นล่าง skill E อะลงมาแล้วทำ damage เพื่อนที่อยู่ในวงอะก็จะได้รับเลือดพิเศษเนาะ เพราะว่าแต่เราต้องตีด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเราแบบไม่ตีเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะทุกคนเนี่ย เนี่ยตีถึงจะได้เลือดพิเศษนะคะทุกคน สูงสุด เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็มองว่าน้อยอยู่ดีนะคะ เออ เพราะว่ามันไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะ เอาจริงๆ เพราะว่า ตัวที่แก้เอมมาฟอร์สได้เยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอมมาฟอร์สฮักเวนอมเวนอมเอามาแก้อะไรเวนอมก็คือมาล้วงหลังแล้วอีแองเจล่าเนี่ยผลักไป คิดว่าเพื่อนจะปิด damage เวนอมไหวไหมเอออันนั้นก็ต้องเป็นปัญหานะทุกคนแล้วก็อีกอย่างก็คือทอก็แก้ได้ เพราะว่า damage แรงกว่าแองเจล่าเอ่อเดอะติงก็แก้ได้นะคะโฉบไม่ได้เนี่ยทุกคนทุกตัวแก้ทางแองเจล่าได้แทบทุกตัวเลยอย่าง ดี พี เอส จะเป็นบักกี้ไอรอนแมนอย่างเงี้ยแก้ได้หมดเลยนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวไปดู gameplay นะคะว่า replay ครั้งนี้จะเป็นยังไง จะบอกเทคนิคอะไรเพิ่มเติมนะคะทุกคน let's go
A few moments later.
มาค่ะทุกคนมาอยู่กันในเกมแล้วนะคะ นี่ก็คือทีมโน้นมีบักกี้เพื่อเอามาเคาน์เตอร์เราโดยเฉพาะเนาะเออ ก็ไม่ได้ซีเรียสมีปัญหาอะไรนะคะ แต่ปัญหาเกมนี้ราวแรกจะอยู่ที่ ดี พี เอส นะคะ เพราะ ดี พี เอส เล่นไม่ได้ อันนี้เราโฉบไม่ได้นะคะ อันนี้เราน่าจะตายทุกคน เพราะว่าเราพลาด อ่ะ ทุกคนถูกไหม เราพลาด เราเข้าไปโฉบเอมม่า และเอมม่าแก้ทางเรานะคะ เป็นร่างเพชรเนี่ย แก้ทาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ นี่พอเรามาโฉบด้านหลัง ฟัน ชึบ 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 นี่ แล้วก็มาหนึ่งหนึ่งกับอีนี่ก็มั่นเหมือนกันนะคะ เออ เพราะว่าเขาแรงอยู่นะ โฉบไม่ติดนะคะ <laughs> นี่ อ๋อ พลาดอีกแล้ว พลาดแล้ว พลาดอีก พลาดซ้ำพลาดซ้อน มา ทุกคน มาต่อกันนะคะ ทุกคน อ่ะ ได้เวลาที่เราไปโฉบละ นี่เราก็โฉบมาสอง นี่นะคะ แล้วก็เพื่อปิด damage ไม่ได้นะคะ เออ เนี่ยเลือดเหลือหนึ่งนะปิดไม่ได้ อ่ะ ก็ไม่เป็นไร เราโดนจับอีกแล้วนะคะ เอมม่าเนี่ยเป็นตัวที่แก้ทางหนักมากนะคะ อ่ะ มาต่อนะคะทุกคนนี่ โอเค เพื่อนต่อ โอเค ดี พี เอส โดนแมกนิโต counter ulti ไปนะคะ นี่ คือราวแรกเนี่ย ปัญหาคือ ดี พี เอส และก็เราด้วย เออ นะ ทุกคนนี่ เรามาเอา sup เราเอา sup แล้วสุดท้ายทำอะไรต่อทำอะไรไม่ได้ค่ะ นี่เห็นไหมทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าเพื่อนโดนเจฟอมนะคะ ก็คือเข้าคนเดียวก็คือทำอะไรไม่ได้นะ คือตายไปสี่แล้วนะคะ ทุกคนดูสกอร์ได้เลย หนึ่งสี่ นะคะ นี่ปัญหาคือ ดี พี เอส นะ ทุกคนดูทำ damage ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะคะ เพราะแองเจล่าเป็นตัวที่ damage น้อยมากนะ อ่ะ เราพุ่งไปแล้วนะคะ นี่ กันไปก่อน นี่เราก็ตันเลย ตุ้มตายหนึ่งนะคะ ทุกคน ได้ตัวหนึ่งนะคะ นี่ตอนนี้ได้สองนะคะ ทีมนู้น นี่ นี่สับสับนะคะ นี่แล้วเราก็ไปเล่นบินต่อนะคะ ทุกคน นี่ฟันฟันเสียบฟันเสียบนะคะ อ่ะไม่ได้ก็ถอยนะคะ เพราะว่าโล่เนี่ยจะสามารถทำให้เราเก็บ stack ได้ด้วยนะคะทุกคน เริ่มเข้าละทุกคน ตอนแรกอาจจะสเปะสปะนิดนึงเนาะ อ่ะมาละมาละ ดูสกอร์นะ เราตัดไปสี่ละทุกคน เนี่ยฮอกอายยังไม่ได้ kill เลยนะ นี่อ่ะดึงเข้ามาละ ดึงเข้ามาละ ปิดต่อไม่ได้เนาะ อ่ะ ขึ้นมาต่อ สวยมากนะคะเพื่อนนี่ ก็เคยไปเอาคอลเกิร์ลนะคะ นี่ แล้วก็แทงตายแน่นอนนะคะอย่างนี้ มีจังหวะไหนที่หลอยได้ลวงได้ลวงนะคะทุกคน ถ้าแบบตัวไหนอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย โอเคเขา ulti เนาะ พอเขา ulti เราก็หนีนะคะ หนีอีกทางนึงเนาะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน เอาละ เอาละ ตอนนี้ทอน่าจะตายเนาะ อันนี้เราก็น่าจะตายเหมือนกันนะคะ เพราะหิว อืม เพราะหิวนะฮะทุกคน คือพลาดเองนะฮะ อ่ะ ราวนี้ก็น่าจะจบไปเนาะทุกคน ก็สกอร์ประมาณนี้นะคะ นี่ก็ตายไปห้าตัวนะคะทุกคนตายเยอะมากๆสำหรับราวแรกเนาะ เพราะว่า ดี พี เอส เล่นไม่ได้เลยเห็นปะ ดี พี เอส damage แค่ สามพัน อีทอ Final Hit ก็ไม่ได้นะคะทุกคน อันนี้ก็คือหลังจากนั้นนะคะฮอกอายเปลี่ยนตัวได้ไหม เพื่อนพูดหมดเลยนะคะ เพราะว่าฉันก็รู้สึกทำแม่งทำแม่งกับฮอกอายแต่เห็นด้วยความที่คือในเกมอ่ะมันไม่สามารถดู Final Hit หรือ damage เพื่อนได้ถูกไหมดูได้แค่ elim นะคะ เพื่อนได้สาม elim เนาะแต่เพื่อนทุกคนอ่ะก็เลยบอกว่าเออเปลี่ยนตัวได้ไหมฮอกอายฮอกอายก็เลยไปเปลี่ยนไปเป็น support นั่นเองนะคะอ่ะสุดท้ายนะคะฮอกอายเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไปเป็น Cloak and Dagger นะคะทุกคนก็คือชีเนี่ยเป็น main sup ฉันก็แบบเอ้าแล้วมึงจะมาเล่นฮอกอายทำไม wannabe player นะคะ เพราะว่าชีอ่ะแบบ shoot คนแรกเลยว่าจะเล่นฮอกอายอืมเอาเหอะชีวิต อ่ะทุกคนมาดูกันราวที่สองนะคะ นี่นะคะ ด่านนี้ก็น่าจะได้เปรียบของการที่ทำให้ตกเหวเนาะนี่เราก็ ulti เลยแล้วก็เข้าไปเลยทุกคนไม่กลัวนะคะ ไม่กลัว อย่าไปกลัว <laughs> ตายอีกแล้วนะคะ ไม่กลัวแปลว่าตายนะคะทุกคน อ่ะแล้วเราก็เกิดเนาะเอาใหม่นะฮะ ก็คือเกมเนี้ยกองทัพตายไปแค่แปดนะคะทุกคน ทีมน่าจะตายเยอะกว่านะคะ เอองงไหมอ่ะคือเหมือนราวแรกกับราวสองเนี่ยกองทัพตายเยอะมากๆนะคะ แต่หลังจากเข้าได้เข้าเข็มเนาะก็คือเลิศเลยแล้วทอล่วงได้ไงก็ไม่รู้เมื่อกี้นะอยู่ก็ไปร่วงนะคะ นี่หลังจากนั้นเราก็โฉบอีนี่ล่วงไปเลยค่ะหนึ่งนะคะ และหลังจากนั้นมันก็กด ulti นะคะ พอกด ulti เนี่ยก็เออไม่ตายสักทีอ่ะแล้วเราก็หนีนะคะ ไปขอ regroup กับเพื่อนๆก่อนเนาะเอาละหลังจากนี้เขาก็จะเริ่มเข้ามาละอ่ะหลังจากนั้นนะคะ นี่ อ่ะทุกคนบินโฉบ โอ้ย นี่เราก็ปึ้ง ขังนะคะพยายามขังไม่ให้มันออกไปได้นะแมกนิโต้ตายนะคะทุกคนนี่เห็นไหม ก็คือเขาดันลึกเนาะและนี่ต่อมาโฉบลงไปเลยค่ะนี่นะคะ ประมาณนี้นะคะโฉบลงไปแล้วหนึ่งตัวนะคะ อ่ะต่อมานะคะก็คือ Cloak and Dagger ulti นะคะก็คือดันออกนั่นเองนะคะทุกคนนี่ก็ตายไปที่เรียบร้อยนะคะประมาณนี้ อ่ะ บินโฉบก่อนทุกคนโอ้ใจเย็นใจเย็นลูก อ่ะบินโฉบ อ่ะ โอเคเพื่อนนี่ก็แทงไปเลยนะคะหนึ่งแมตช์เพราะว่าแทงแรงนะทุกคน มีโอกาสได้แทงก็คือไปจิ้มจิ้มแล้วก็ถอยนะคะทุกคนถ้าในเมื่อเรา cancel animation ไม่ได้เนาะก็คือไปจิ้มจิ้มพอ นี่นี่ค่ะไปจิ้มจิ้ม ประมาณนี้ทุกคน ว้าย <laughs> Punisher คือ นี่นะคะทุกคนอันนี้คือเราเตรียมหลอยเลย ไปไหนอ๋อไม่ได้นะคะทุกคนโฉบไม่ได้เราก็คือ reset นะ อ่ะ reset เราก็โฉบไม่ได้อีกแล้วนะคะทุกคน นี่ เราก็ฟันไปเลย เราก็ตายนะคะทุกคนก็คือแบบคือเป็นตัวละครที่เข้าพร้อมเพื่อนนะทุกคนอืม อ่ะตายไม่เลิกเนาะตายไม่พักอ่ะเขาก็ดันลึกเนาะพอเขาดันลึกสิ่งที่เราทำได้ก็คือ เตรียมนะคะทุกคนนี่ หามุมเล่นนะคะ นี่หามุมเล่นนะคะทุกคนนี่ นี่ ตุ้มมันติลงเลยทุกคน นี่นี่ให้เพื่อนมาช่วยลุมช่วยลุมช่วยลุม นี่นะคะพอไม่ได้เราก็ถอยเราก็โฉบอีนี่ลงมาเลยค่ะนี่นะคะล่วงไปเลยหนึ่ง พอทอตายสิ่งที่เราทำได้ก็คือนี่นี่ยื้อค่ะ ยื้อค่ะทุกคนนี่ ยื้อค่ะนี่ แล้วเราก็โฉบมันลงไปอีกค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้ทุกคนเราก็ต้องเล่นยื้อให้ได้เราไม่จำเป็นต้องแบบว่าเข้าสุดนะทุกคนเพราะว่าทอตายนะคะเมื่อกี้อืม นี่นะคะไปแทงเขาเอา damage แล้วก็ถอยโอ้โหเกือบตายเหมือนกัน นะคะ อ่าเขาเปิด ulti นะทาง Cloak Dagger แล้วก็ Punisher นะคะสิ่งที่เราทำได้คือ หาเรื่องพวกเขาเนาะนี่ทุกคนรอดูนะ จังหวะนี้แหละมาเลยค่ะลงไปให้หมดเลยทั้งอีเจฟทั้งอีนี่นะคะทุกคนประมาณนี้เลย นี่นะคะเวลาเล่น นี่นี่ก็คือเก็บสี่นะคะตัวแม่ เก็บสี่แบบจึ้งๆเลย เป็นไงล่ะ นี่คือเก็บห้าด้วยซ้ำหรือเปล่าเก็บสี่เก็บห้านะคะทุกคนประมาณนี้ เป็นไงล่ะคะทุกคนราวสองอ่ะดูสกอร์กันนะคะ นี่ final hit เยอะสุดก็จริงๆนะราวแรกกับราวสองอ่ะต่างกันได้ชัดเลยเพราะว่าก็อย่างที่บอกค่ะ เพราะว่าชี main support นะคะ Cloak and Dagger แล้วก็ heal ไม่ได้เยอะด้วยนะ heal เจ็ดพัน ทั้งๆที่ราวแรกเนี่ย เพื่อนคนที่เล่น Luna Snow heal ไป หมื่นหนึ่งพัน นะคะทุกคนแล้วก็ทำ damage ได้เยอะมาก เจ็ด final hit ตัวเองศูนย์ final hit เวอร์นะคะสำหรับ Cloak and Dagger นะคะ ตัวเองคือเล่นบ่ได้เลย เล่นบ่ได้เลยจริง ๆนะคะ เออก็ไม่มีตานี้ก็ไม่ได้มีการ blame หรือด่าเพื่อนนะคะ ก็คือโฟกัสตัวเองอยู่เพราะว่าตัวเองเนี่ยเล่นพลาดเยอะนะคะสำหรับราวแรกไปตายค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แต่พอราวสองเนี่ยเห็นปะเราได้ เอ็ม วี พี เลยเราตัวแม่มากๆนะคะ ทุกคนอืมอ่ะมาต่อกันตาที่สามนะคะ ทุกคนประมาณนี้ บินป่ะโฉบต่อนะคะอ่ะมาดูกันว่าตานี้ไม่ค่อยมีที่ตกนะคะ ก็คือมีแต่ฝั่งนู้นนะคะ ต้องเปลี่ยน map ก่อนถึงจะตกได้นะคะ ทุกคนมาดูกันว่าจะเล่นยากไหมนะฮะ อ่ะ แล้วความที่เรามี ulti นะคะ เราก็เลยรอจังหวะที่จะ ulti นะ ก็คือโดนตัวเดียวไม่ได้มีผลอะไรเลยนะคะ ทุกคนแต่ก็ถือว่าเบรกเขาไม่ให้เขาเข้ามานั่นเองนะคะ ทุกคนอืมนี่นะคะ ไปพุ่งไปหา sup ได้เลยนะคะ เพราะว่านี่ประมาณนี้ ถ้าแบบเราไม่ไหวเราก็กลับแล้วก็กางโล่ออกมานะคะ ทุกคน นะคะ ประมาณนี้อ่ะทอเข้าทอเข้าเราก็ไปจิ้มนะคะ จิ้มแล้วก็ออก จิ้มเอา damage เฉยๆนะคะ ทุกคน นะคะบินบินบินนะคะ แล้วทอเข้าสุดเวอร์กูงงไปหมด โอเค เราแทงตัวปลอมนะคะ ทุกคนแต่ทอกลับมาได้นะคะ นี่ โอเค เพื่อนเข้าเนาะโอเค นี่โฉบมาเลยโฉบออกมา ไม่ต้องไปเล่น โอเค ในเมื่อรูราสโน ulti เราก็ถอยนะคะ ทุกคน นี่เราก็ skill E ลงมาแล้วเราก็ขึ้นมานะคะ อืม นี่เรามี damage นะคะ เราก็แทงเลย นี่ ฟันแทง ฟันแทงนะคะ ทุกคนอย่างนี้ นี่ ฟันแทง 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 <laughs> damage เบามาก ฟันแทง damage เบามาก คือต้องรุมนะฮะ ไม่งั้นฉันอาจจะตุยได้นะคะ ประมาณนี้ทุกคนนี่ อันนี้คือมาเช็คนะคะ ทุกคนอยากรู้ว่า เออ มันไปได้ขนาดไหนแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะคะ ทุกคน คือโง่ๆอยู่ก็เดินมาเออๆเลย อ่ะ ทุกคนเตรียมพร้อม เดี๋ยวเราจะไปโฉบนะคะ อ่ะไม่จำเป็นต้องไปโฉบละ เพราะว่าในเมื่ออันนี้นะคะ เราก็จะโฉบอีนี้ออกนะคะ ทุกคนนี่ โฉบอีนี้ออก คืออ่ะเห็นไหมเพื่อนปิด damage ไม่ได้นะคะเขากลับมาได้เลยนะคะ ทุกคนนี่ ส่วนอันนี้เราพลาดเสีย point ให้เขานะ เพราะว่าเราเดินออกนั่นเองนะคะ ทุกคน อืม อันนี้ ulti ให้นะคะ เพราะว่า Punisher ulti ฟรีมาก อันนี้เราเดินออก point นิดเดียวเองเป็น timing นะคะ ทุกคน นี่เราก็สับเลย นี่เห็นไหม เราก็เก็บสาม นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนแล้วเราก็ได้ point ใหม่นะคะ อืม เป็นไงล่ะทุกคน เห็นสกอร์แล้วไหมคะ นี่ สิบหก Final Hit โคตรจะตัวแม่นะคะ เราแรกอาจจะสเปะสปะนะคะทุกคน อืม อืม ดันออกนะคะ จะมาเอา point เราไม่ให้เอา point นะคะ ทุกคนนี่ ก็คือชนะไปที่เรียบร้อยนะคะ ก็คือไม่ให้เขาเอา point นั่นเองนะคะ ทุกคนประมาณนี้ เป็นไงกันบ้าง แล้วคืองงว่าทอสได้ เอ็ม วี พี ฉันก็เลยแบบ เออ เป็นตัวที่ได้ เอ็ม วี พี อยู่แล้วอะ you ทำ damage อี แอล อี อะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ ทุกคน ประมาณนี้นะ แล้วก็ชนะนะคะทอชก็ได้ เอ็ม วี พี ไป ที่จริงมันควรเป็นฉันนะคะทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เออ อ่ะละค่ะทุกคนก็จบไปแล้วกับการดูคลิป replay ย้อนหลังแล้วก็สอนเทคนิคต่างๆนะคะทุกคนมันเป็นตัวที่พึ่งพา ดี พี เอส ค่อนข้างหนักเลยนะ เพราะว่าคือ ดี พี เอส ปิด damage ได้ทีมเราก็จะเก่งนั่นเองนะคะทุกคนแบบนี้นะฮะก็คือเก่งมากๆเลยนะคะอืมทอเล่นได้เช่นกันนะคะเพราะทอทำ damage เพราะว่าอย่าหวังกับ damage ของตัวละครอย่างอีนี่เลยค่ะแองเจล่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะทุกคนเป็นตัวที่รับ damage ค่อนข้างที่จะน้อยนะคะแป๊บๆตายแล้วแป๊บๆตายแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าเราแรกเราตายไปเยอะนะคะทุกคนพอเปลี่ยนจากฮอกอายเป็นอันนี้ปุ๊บเรามีเปอร์เซ็นต์ชนะเลยเห็นไหมมันอยู่ที่ทีมด้วยเช่นกันนะคะ ต่อให้ดิฉันเนี่ยจะไม่ตายเลยนะคะ ต่อให้ดิฉันโฉบแม่นยังไง ก็ถ้า ดี พี เอส เลยไม่ได้ก็เหมือนกันนะคะ แพ้นะคะทุกคนอืมเอาล่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างกับการเล่นตัวละครแองเจล่าก็คือดิฉันสอนเทคนิคก็คือสำหรับ cancel animation นะคะ ก็แค่กด melee แล้วก็แทง melee แล้วก็แทงนะคะ แต่ดูอย่างที่เบลดเนาะ melee แทงเบลดคือยากมากๆนะคะทุกคนยากมาก คือแบบไม่ตายสักทีนะทุกคน เออ เพราะว่ามันมี team up เนาะทั้ง heal ทั้งการ damage ดูดเลือดอีกอะไรนู่นนี่นั่นสารพัดนึกเอองง แต่แองเจล่าไม่มีเลยเป็นแทงที่เปราะบางมาก คุณนึกว่าเป็น support นะคะ อีดอก เอาจริงๆ เอาจริงๆนะให้ชีเป็น support เถอะเพราะในเมื่อแบบ skill E อ่ะคือแบบถ้าแองเจล่าฟันเนี่ยแองเจล่าก็จะได้เลือดด้วย แล้วก็ได้เลือดพิเศษ ได้เลือดพิเศษเนาะได้เลือดพิเศษกับเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมทีมก็ได้เลือดพิเศษถ้าอยู่ในวงเนาะงงว่าแบบ support ไหมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเก็บหลอดกันนะคะทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ อยากให้รีวิวตัวละครไหนแก้ทางตัวละครไหนก็คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะคะ จะมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ อันไหนที่ยังไม่ได้ทำก็ต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกัน